สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanya_nst สิทธิ์ บี หกห้าสองเจ็ดสี่ศูนย์สอง วันนี้จะมานำเสนอ ระบบรวบรวมน้ำเสียและการระบายน้ำฝนของชุมชนค่ะ ภาพรวมของระบบรวบรวมน้ำเสีย ประเภทของระบบรวบรวมน้ำเสีย หนึ่ง ระบบแยก ระบบรวม และระบบกึ่งรวม ข้อพิจารณาในการเลือกประเภท หนึ่ง ลักษณะภูมิประเทศ ปริมาณน้ำฝน ความหนาแน่นของประชากร องค์ประกอบของระบบรวบรวมน้ำเสีย หนึ่ง ท่อรวบรวมน้ำเสีย บ่อพัก ท่อระบายหลัก และโรงบำบัดค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการไหลของน้ำ อัตราไหล อัตราไหลออกแบบใช้ข้อมูลสูงสุดของอัตราการใช้น้ำฝน และการใช้น้ำ อัตราไหลน้ำฝนสูงสุด พิจารณาจากพายุการออกแบบ สัมประสิทธิ์น้ำท่าขึ้นกับประเภทพื้นผิวคอนกรีตดินพื้นหญ้า พื้นที่ระบายน้ำและความเข้มข้นฝน ใช้ในการคำนวณปริมาณน้ำฝน และความเข้มข้นฝนสัมพัทธ์กับระยะเวลาฝนตก การการรวมตัวและคาบอุทิศฝน หนึ่ง คาบอุทิศฝน สอง เวลาที่น้ำจะไหลไกลสุดถึงทางออก สาม เวลารวมตัวของน้ำท่า สี่ ระยะเวลาที่ทำให้เกิดอัตราไหลสูงสุด ห้า ใช้ในการคำนวณปริมาณไหลสูงสุดของท่อ การออกแบบระบบท่อ หนึ่ง การจัดผังระบบท่อ เลือกแนวท่อให้สั้นและลาดลงสู่ท่อหลัก สอง สมการที่ใช้ในการออกแบบ จะใช้สมการแมนนิง และ สาม ความเร็วต่ำสุดสูงสุดของน้ำในท่อ ต่ำสุดจะป้องกันการตกตะกอนและสูงสุดจะป้องกันการกัดเซาะ รายละเอียดทางเทคนิคของท่อ หนึ่ง ขนาดของท่อที่เล็กที่สุดและระดับน้ำในท่อ สอง กำหนดตามมาตรฐานท้องถิ่น สาม ความลาดของท่อ slope สี่ เพื่อให้แนวน้ำไหลด้วยแรงโน้มถ่วง ห้า ความลึกการวางท่อ หก ป้องกันแรงดันจากพื้นผิวและน้ำใต้ดิน เจ็ด ท่อหลักความดันและการระบายอากาศในท่อ แปด ใช้ในการพื้นที่ราบและระบบสูบ <coughs> เก้า มีช่องระบายอากาศเพื่อป้องกันแรงดันลบ ระบบรวบรวมน้ำเสีย มีหน้าที่รวบรวมน้ำเสียจากบ้านเรือน อาคาร และสถานประกอบการ องค์ประกอบหลัก หนึ่ง ท่อรวบรวมน้ำเสีย สอง บ่อพัก สาม สถานีสูบน้ำเสีย ห้า ท่อน้ำไปโรงบำบัดน้ำเสีย ประเภทของระบบบำบัดน้ำเสีย เอ้ย ประเภทของระบบรวบรวมน้ำเสีย หนึ่ง ระบบรวม Combined System รวบรวมน้ำเสียและน้ำฝนในท่อเดียวกัน สอง ระบบแยก แยกท่อน้ำเสียกับท่อน้ำฝนออกจากกัน สาม ระบบกึ่งแยก ผสมบางส่วนเหมาะกับพื้นที่กึ่งเมือง ระบบนะระบบระบายน้ำฝน ทำหน้าที่ระบายน้ำฝนออกจากพื้นที่อย่างรวดเร็ว องค์ประกอบ หนึ่ง รางน้ำฝน สอง บ่อพักระบายน้ำ สาม ท่อระบายน้ำ สี่ จุดระบายปลายทาง เช่น คลองหรือแม่น้ำ การออกแบบระบบ หนึ่ง ต้องคำนวณถึงปริมาณน้ำฝนสูงสุด สอง ความลาดเอียงของท่อ สาม ขนาดท่อ สี่ การเชื่อมโยงกับโรงบำบัดน้ำเสีย ห้า การบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ ปัญหาและแนวทางการแก้ไข ปัญหาท่ออุดตัน แนวทางการแก้ไข การตรวจสอบและทำความสะอาดประจำ น้ำเสียรั่ว ใช้วัสดุกันซึม ซ่อมแซมทันที น้ำท่วมขัง เพิ่มท่อระบายและสร้างบ่อเพิ่มเพิ่มเติม บ่อพักเพิ่มเติม ระบบเก่าเสื่อมเสื่อมสภาพ ปรับปรุงและใช้เทคโนโลยีใหม่ การออกแบบท่อระบายน้ำ หนึ่ง ค่าอุบัติฝน คือระยะเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนตกหนักในระดับหนึ่งซ้ำอีกครั้ง ใช้เพื่อกำหนดความรุนแรงของฝนออกแบบพื้นที่ทั่วไปของชุมชน มักใช้ Return Period เท่ากับ สองถึงห้า ปี พื้นที่สำคัญ เช่น ย่านธุรกิจหลัก หรือศูนย์ราชการใช้ สิบถึงยี่สิบห้า ปี การรวมตัวของน้ำฝน คือเวลาที่น้ำจากจุดไกลสุดของพื้นที่ใช้เวลามาถึงท่อหรือจุดพิจารณา ความเข้มข้น หาค่าจากเส้นโค้ง ไอ ดี เอฟ ของพื้นที่ จะขึ้นอยู่กับ ที ซี และ Return Period หน่วยเป็นมิลลิเมตรต่อชั่วโมง พื้นที่รับน้ำ พื้นที่ที่น้ำฝนจะไหลรวมกันเข้าสู่ท่อระบายน้ำ หน่วยเป็นเฮกตาร์หรือตารางเมตร ต้องคำนวณจากแผนที่ภูมิประเทศหรือจำลองพื้นที่ อัตราการไหล จะคำนวณด้วยสมการ Ratio Method Q เท่ากับ C คูณ I คูณ A ส่วน สามร้อยหกสิบ C คือสัมประสิทธิ์การระบายน้ำ I ความเข้มข้นฝน A พื้นที่รับน้ำ และผลลัพธ์ Q เป็นเมตรกำลังสามต่อ S การคำนวณขนาดท่อ Q เท่ากับ หนึ่งส่วน N เอ อาร์ กำลังสองส่วนสาม S กำลังหนึ่งส่วนสอง ใช้สมการแมนนิง N คือความขรุขระของท่อ A พื้นที่หน้าตัดของการไหล R รัศมีไฮดรอลิก S ความลาดเอียงของท่อ เมื่อรู้ Q แล้วสามารถคำนวณหา D จากเส้น ผ่านศูนย์กลางได้ ตรวจสอบความเร็วการไหล ความเร็วเฉลี่ย V เท่ากับ Q ส่วน เอ วี Q ส่วน เอ วี และ Q ส่วน A เพื่อให้ท่อทำงานได้ดีและไม่อุดตันต้องอยู่ในช่วงที่เหมาะสม V ขั้นต่ำ ศูนย์จุดหก เมตรต่อวินาที เพื่อชะเพื่อชะล้างตะกอน V สูงสุด สาม สาม เมตรต่อวินาที ป้องกันการกัดกร่อนของท่อ ตรวจสอบระดับท่อและความลาดเพื่อให้น้ำไหลต่อเนื่องไม่ย้อนกลับ จัดทำรูปแบบแสดงเส้นท่อ ระบบระดับบ่อพัก และจุดระบายน้ำสุดท้าย สรุประบบรวบรวมน้ำเสียและระบบระบายน้ำฝนมีบทบาทสำคัญต่อสุขาภิบาลชุมชน การออกแบบที่ดีช่วยลดมลพิษและน้ำท่วม ต้องมีการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องเพื่อความยั่งยืนของระบบ <coughs> องค์ประกอบของระบบรวบรวมน้ำเสียและรวบรวมน้ำฝน หนึ่ง ท่อและต่อ ท่อและและการต่อเชื่อมของท่อแต่ละชนิด ใช้ท่อคอนกรีตเสริมเหล็กหรือ พี วี ซี ต่อเชื่อมด้วยข้อต่อกันรั่ว เพื่อป้องกันน้ำซึมและรั่วไหล แรงกดท่อ โครงสร้างคอนกรีตที่ใช้ในแรงดันจากท่อ บ่อบ่อตรวจ จุดสำหรับตรวจสอบบำรุงรักษา และทำความสะอาดท่อ หลุมรับน้ำ ดักตะกอนและเศษขยะก่อนนำเข้าสู่ท่อ ทางน้ำเข้าข้างถนน ช่องรับน้ำฝนจากผิวถนนเข้าสู่ท่อระบายน้ำ บ่อผ่านน้ำเสีย จุดระบายส่วนเกินของระบบน้ำเสียและน้ำฝน ท่อออก ท่อระบายน้ำปลายทางสู่คลองหรือแหล่งน้ำธรรมชาติ